ฟอร์ด เรนเจอร์ XLT กับชุดยก หก นิ้ว ชุดแต่งเหล็กรอบคัน และแรปสติกเกอร์รอบคัน จัดชุดใหญ่ไฟกระพริบ สวัสดีค่ะ พบกับ ออแอ๊ว อีกแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้แอลก็จะมารีวิวรถอีกเช่นเคย กับรถกระบะฟอร์ดยกสูงรุ่น XLT มาพร้อมกับเครื่องยนต์ สองจุดสอง นะคะ ตัวนี้ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้า มาดูกันเลยค่ะ ลูกค้าหลายคนมีคำถามว่า อ้าว เครื่องยนต์ สองจุดสอง เอง หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้าเอง เอาอยู่ไหม ไหวหรือเปล่า บอกได้เลย เหลือๆค่ะ อ่า และที่สำคัญแต่งเหล็กรอบคัน เดี๋ยวเอาพาดูนะคะว่าคันนี้แต่งอะไรบ้าง อย่างแรกเลยตรงสีเหลืองนะคะ เฉดสีเหลืองตัวเรนเจอร์ไม่มีนะคะ เป็นการแรปสติกเกอร์รอบคันนะคะ เปลี่ยนเฉดสีจากสีบรอนซ์เงินให้เป็นสีเหลืองนั่นเองค่ะ งานเนียบๆดูใกล้ๆได้เลยค่ะ คิดว่าทำสีจริงด้วยซ้ำไปนี่อ่ะและที่อยู่บนฝากระโปรงนะคะ ก็จะเป็นสกู๊ปรูปม้านะคะทำเป็นสองเฉดสีก็คือจะเป็นสีเหลืองตัดกับสีดำด้านนะคะ ตัวนี้สกู๊ปใหญ่มากๆทำให้ตัวฝากระโปรงเนี่ยมีมิติมากยิ่งขึ้นทำไมต้องทำเป็นสองสี two-tone นะคะทำให้ตัวของ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร จุดเด่นบางจุดอย่างตัวม้า รู้สึกว่าโดดเด่นขึ้นมา เพราะว่าถ้าเป็นสีดำอาจจะกลืนไปทั้งหมดนะคะ ไม่ได้กลืนอะไรคะ กลืนกิน <laughs> อ่ะ แล้วก็ในส่วนของกระจังหน้านะคะ ก็เป็นกระจังหน้าฟอร์ด ดีไซน์แบบแรปเตอร์นั่นเองค่ะ ส่วนตัวหนังสือฟอร์ดเราทำเป็นสองสี ซึ่งเป็นสีดำตัดกับสีเหลืองขอบเหลืองแบบนี้เลย นี่ แล้วก็ถอดกระจังหน้าตัวเดิมออกไปเลย ใส่ตัวใหม่เข้าไปเลย นี่ ถ้าทำเป็นสีดำล้วนนะคะ จะมองไม่เห็นค่ะ ตัวหนังสือฟอร์ดทำให้แบบ ตัวหนังสือมันชัดขึ้นนะคะ แล้วก็เข้ากับสีตัวรถที่เป็นสีเหลืองด้วย ส่วนชิ้นใหญ่ๆตรงนี้นะคะ เป็นกันชนหน้าของ hamer รุ่น kiNG series plus นะคะ ซึ่งเป็นเขาเหลี่ยมนั่นเองค่ะ การดีไซน์ของ hamer จะเป็นแบบนี้เลยแบบเหลี่ยมใหญ่กว่าตัวบอดี้รถนะคะ มาพร้อมกับห่วงโอเมก้าสีแดงสองห่วงแบบนี้สามารถลากจูงได้เลยนะคะ และที่สำคัญมาพร้อมกับไฟตัดหมอกแบบ double light แบบนี้เลยนะคะ ด้านในจะเป็นไฟตัดหมอกแบบนี้ ส่วนด้านนอกจะเป็นไฟเลี้ยวพร้อมไฟหรี่ แสงด้านในจะเป็นสีส้ม แสงด้านนอกจะเป็นแสงสีขาวนั่นเองค่ะ แล้วก็การดีไซน์ของเขาของเขาจะครอบมาถึงดวงไฟด้านด้านหน้าเลยนะคะ แบ่งเป็นสามส่วน กระจังแล้วก็ครอบไฟนะคะ ส่วนด้านล่างนะคะ ก็ติดกันแข้งของ hamer ให้เหมือนกัน เป็นสีแดงนะคะ ทำให้เหมือน มันสวยอะ ถ้าเป็นสีแดงด้านล่างนะ อ่า เพราะว่าตัดกับสีดำได้ลงตัวมาก hamer อะเขาจะเน้นเป็นสีดำแดง ดูสังเกตตัวโลโก้ตรงนี้ นี่ แล้ว hamer นะคะทำการดีไซน์ของเขานะคะ เขาจะดีไซน์มาพร้อมใส่เลย ตัวนี้เป็นบล็อกเซนเซอร์นะคะ ไว้สำหรับใส่รุ่น Wildtrak นั่นเองค่ะ และกันชนตัวนี้แข็งแรงมากนะคะ เพราะว่าทำจากเหล็กหนาประมาณ สาม มิลนะคะทำจากสี powder coat เลย ซึ่งเป็นสีที่ป้องกันสนิมอยู่แล้ว อายุการใช้งานอยู่ได้นานๆเลยค่ะลูกค้า ถ้าสมมุติว่าลูกค้าไม่ได้เกิดกันชนนะคะ จะไม่เป็นสนิมเลย หรือว่าลูกค้าเอาไปจุ๊บนิดนึง จะเป็นสนิมแค่จุดที่ลูกค้าไปจุ๊บแค่นั้นเองค่ะ hamer เป็นแบรนด์ที่ส่งออกนอกประเทศนะคะ สุดยอดมากๆนะคะ เพราะว่ามั่นใจในคุณภาพของเขาได้เลยค่ะ ส่วนตัวนี้เป็นเสาวัดระยะเฉยๆนะคะ ติดตั้งเพิ่มเติมนะคะ ในส่วนตรงนี้เอาไว้สำหรับเวลาลูกค้าเข้าห้าง หรือว่าลอดใต้อุโมงค์กะระยะก่อนว่ารถเราสามารถเข้าได้ไหมนั่นเองค่ะ สวยงามจบครบทุกรูปแบบ